สวัสดีครับอ้ายรันพันธุ์เมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับข้อมูลล่าสุดในตอนนี้นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้มีการเปิดเผยในการตอบกระทู้ถามสดด้วยวาจาของนายนพพลเหลืองทองนาราสสจังหวัดพิษณุโลกพรรคเพื่อไทยในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรถึงนโยบายประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีที่ 4 ที่รัฐสภาว่าได้ยืนยันนโยบายประกันรายได้เกษตรกรมีความชัดเจนมาตั้งแต่ต้นเป็นนโยบายที่ดำเนินการมาต่อเนื่องแล้วก็นโยบายนี้ได้มีการประกาศเป็นนโยบายของรัฐบาลที่มีการแถลงไว้ต่อที่ประชุมรัฐสภาแห่งนี้ผูกพันรัฐบาลและรัฐบาลดำเนินนโยบายนี้มาตลอดระยะเวลาอยู่ที่ 3 ปีและปีนี้กำลังขึ้นสู่ปีที่ 4 จึงขออนุญาตเรียนว่าไม่มีทางเป็นอย่างอื่นได้รัฐบาลพร้อมที่จะสนับสนุนนโยบายประกันรายได้เกษตรกรซึ่งก็มีพืชทั้ง 5 ชนิดซึ่งก็ได้แก่ข้าวมันสำปะหลังยางพาราปาล์มน้ำมันและก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์โดยที่การประกันรายได้ข้าวขณะนี้ได้มีการผ่านที่ประชุมคณะอนุกรรมการด้านการตลาดแล้วกำลังเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือว่าทางนบข.ในวันที่ 8 กันยายน 2565 นี้ถ้าผ่านก็จะเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีว่าครม.ต่อไปและโครงการนี้ก็จะเริ่มจ่ายเงินส่วนต่างตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม 2565 และนอกจากนี้ก็ยังมีมาตรการคู่ขนานนะครับที่ดำเนินการมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นการเก็บสต็อกข้าวที่เรียกว่าชะลอการขายของเกษตรกรก็อยู่ที่ตันละ 1,500 บาทรวมทั้งช่วยดอกเบี้ย 3% ให้กับเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรที่เก็บสต็อกข้าวไว้ในช่วงที่ข้าวออกมาเยอะและช่วยโรงสีดอกเบี้ยอยู่ที่ 3% เช่นเดียวกันรวมถึงก็ยังจะมีการจ่ายไร่ละ 1,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่ซึ่งได้มีการผ่านที่ประชุมอนุกรรมการด้านการตลาดแล้วและรอที่จะเข้าสู่การพิจารณาของทางนบข.และก็คณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.กันต่อไปก็เป็นข้อมูลล่าสุดที่นำมาแจ้งมาบอกมากล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ของเราทั่วประเทศได้รับทราบกันนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ